อ่าต่อไปเป็นยกที่ห้ายกสุดท้าย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทจะเป็นของใคร คู่ต่อไปเป็นตัวพร้อมเลยนะครับ รุ่งฤทธิ์กับฉลามดำ คู่สุดท้ายเอา จับมือจะไปกันแพ้ชนะไปด้วยธรรมดาจอมโหดจอมโหดเดิน จอมโหดเดินเข้าหา จอมโหด เล่มโลโซ จอมโอ้ ลงคนละหนึ่งที จอมโหด โอ้ จอมโหดเดินเข้าหาจอมโหดตีเข้าขวาตีเข้าขวาหนึ่งโลโซจอมโหดตีเข้าขวา เล่มโลโซ โอ้โหตีเข้าขวาจอมโหดตีเข้าขวาตีเข้าขวา จอมโหดตีเข้าขวา จอมโหดตีเข้าขวา โอ้ ยกห้ายกสุดท้ายแล้ว เฮ้ยลูกจ้า เงินลิงแล้วเนี่ย ตั้งหมดตั้งขวามันไม่ได้ตั้งขวาตั้งหมดตั้งขวาตั้งขวาตั้งหมดตั้งขวาตั้งขวาโอ้ ขวา มันไม่ตั้งขวาเลย โอ้ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาซะแล้ว นั่งไม่ติดเลยครับบรรดาแฟนบัตรมวยตอนนี้โอ้ ฤาษีดวงจันทร์ไปแล้วหมดยกครับ ต่างคนต่างมั่นใจ ขอโทษขออภัยซึ่งกันและกัน
รางวัลพิเศษครับนอกจากกองกลางนัดคุณกิ่งสาแก้วแฟนคลับของมวยคู่นี้
ลุงพันตี หนึ่งหมื่น
จะไปมอบรางวัลให้กับทั้งคู่
เป็นครับโอ้โหโอ้นะครับที่รับชัยชนะไป
เชิญคุณกิ่งสาแก้วมอบรางวัลน้ำใจครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่
รับไปโปรโมท
ชอบมากชอบมาก
เออ
แต่เชิญนักมวยทั้งคู่มารับรางวัลจากคุณกิ่งแก้วรองเท้าลูกด้วยครับ
อาจารย์พันฝากวันนี้ก็ได้ดอกเบี้ยร้อยละสอง
มีรางวัลครับมารับด้วยครับพี่เลี้ยงครับ
ได้
ชอบมากได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่ครับคุณกิ่งสาแก้วรองเท้าลูก
ได้ทั้งคู่
ชอบมากครับมีแฟนคลับ ตามมวยคู่นี้ทั้งคู่ชกมาตลอด
น่าจะมีอีกครั้งหนึ่งนอกมวยคู่นี้
เห็นนั่งดูก็เสมือนดาราไปซะแล้ว
มา